เราก็จะมาถ่ายนาโอครับ
ดึกสูงหน่อย
มันมีปลาไล่มาครับเมื่อกี้นี้
ยากครับ มันช่องเยอะนะ
มันปลาไล่มาครับ กอไผ่ครับ โอ้ว่าครับตีขึ้นกอไผ่ครับ ไม่ตีขึ้นกอไผ่ก็ยอดไม้ครับ
มันโดนนักที
ไปแล้วครับ ขึ้นแล้วครับกอไผ่อีกแล้วครับ นาโอบอกว่าไม่เน้นเอาปลาครับเน้นเอาหาครับ นั่นครับกัดลูกปลาแล้วครับ ลูกปลาแล้วน้าสายตีแล้วนะครับ โดนหรือเปล่า มาแล้วกัดลูกปลาแล้ว ครับนาโอกับน้าไซครับ กัดแล้วครับน้าไซครับปิ้งแล้วครับ โอ้ยไม่อยู่ครับ
ขับไม่ดี
โดดครับโดดเบาๆครับ
มีแต่ขับไม่ดี
ขึ้นต้นไผ่อีกแล้วครับนาโอครับ ครับ นาไซโดนอีกแล้วครับ นี่ครับ
ใหม่
อ๋อหลุดครับ หลุดครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตัวที่4ตัวที่3ครับ
ตัวที่3ครับของน้าไซครับ ไหนนะครับดูเหยื่อน้าไซหน่อยใส่เหยื่อหมาน เอาครับ
ค้างอยู่นี่ครับ
นาโอครับ นาโอโดนอีกครับ ห้อยเลยครับ
ห้อยนั่งแหน่งเลยครับ
ครับนาโอโดนครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ นะครับ ตัวปลาห้อยอยู่กับต้นไม้ครับนาโอครับ ตัวแรกนะครับของวันนี้เลยครับ โอ้โห เอาหลุดแล้วครับ โอ้โหครับ
ครับปล่อยครับ จริงก็ไม่ใช่ปล่อยแล้วครับ
มันหลุดเอง
ได้ตัวแรก
นี่ครับตัวแรกครับ นาโอต้องโดดน้ำครับวันนี้
ไม่ได้ปลา
คิดว่า ไม่ได้ปลา
ล่อโขดล่อโขด นี่
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยดี
เรียบร้อยครับเต็มรอบเลยครับ
เต็มช็อตเลยครับ ปลา เหยื่อกินต้นไม้แล้วครับ
มาถ่ายเลยครับ เรียบร้อยดีครับนานะ กลับบ้านครับ